ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience ที่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปชม Toyota Yaris ATIV ปี 2025 ซึ่งเป็นส่วนเสริมใหม่ที่น่าตื่นเต้นของ Line Up Toyota ที่รวมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีทันสมัยและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ รุ่นล่าสุดของ Yaris ATIV ได้พัฒนาแนวคิดของรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดให้ดียิ่งขึ้น โดยให้ความสมดุลระหว่างสไตล์ความสะดวกสบายและนวัตกรรมที่สร้างมาตรฐานใหม่ในกลุ่มรถยนต์นี้ เมื่อแรกเห็น Toyota Yaris ATIV ปี 2025 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ ด้านหน้าของรถมีความดุดันแต่ยังคงความหรูหรา ด้วยกระจังหน้าตาข่ายสีดำที่เชื่อมต่ออย่างลงตัวกับไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่โฉบเฉี่ยวฝากระโปรงที่ออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูมีพลัง เสริมด้วยกันชนที่ได้รับการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและสัดส่วนที่สมดุลทำให้ Yaris ATIV มีท่าทางที่ดูสปอร์ตและสง่างาม การเพิ่มสีดำที่กระจกมองข้างและล้ออัลลอยที่ออกแบบอย่างมีสไตล์ช่วยเสริมรูปลักษณ์ที่ทันสมัย ด้านท้ายของรถไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อกันช่วยเพิ่มความหรูหรา ขณะที่กันชนหลังที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นช่วยเสริมเอกลักษณ์ที่สดใสของรถรุ่นนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Toyota Yaris ATIV ปี 2025 ห้องโดยสารนำเสนอความหรูหราและความล้ำสมัย วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการออกแบบที่ใช้งานง่ายทำให้ห้องโดยสารรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคย จุดเด่นของแผงหน้าปัดคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ด้วยกราฟิกที่คมชัด เพิ่มประสบการณ์การขับขี่โดยรวม แสงไฟรอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราโดยเฉพาะในเวลากลางคืน เบาะที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์มอบความสะดวกสบายเป็นเลิศ พร้อมตัวเลือกเบาะหนังที่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียม ผู้โดยสารด้านหลังได้รับประโยชน์จากพื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวาง ทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายกว่าที่คาดไว้ในรถซีดานขนาดกระทัดรัด ภายใต้ฝากระโปรงหน้าโตโยต้ายังคงให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิง Yaris ATIV ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.2 ลิตรที่พัฒนาใหม่ให้สมดุลที่ลงตัวระหว่างพลังงานและความประหยัดน้ำมัน จับคู่กับเกียร์ CVT เพื่อให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น และให้การขับขี่ที่สะดวกสบายเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางบนทางหลวง ระบบการสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ ในขณะที่ยังคงรักษาการควบคุมที่เฉียบคม ด้วยความประหยัดน้ำมันที่โดดเด่น Yaris ATIV จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ขับขี่ในเมืองที่ให้ความสำคัญกับต้นทุนที่คุ้มค่าโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ โตโยต้ายังได้ติดตั้ง Yaris ATIV ปี 2025 ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย ชุด Toyota Safety Sense ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดบอดเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพ และโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงช่วยเพิ่มการปกป้องผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยขั้นสูงเหล่านี้ทำให้ Yaris ATIV ตอบสนองมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก มอบความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในเสน่ห์ของ Yaris ATIV ระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่ายให้การตอบสนองที่รวดเร็วและกราฟิกที่คมชัด พร้อมฟีเจอร์การชาร์จแบบไร้สาย พอร์ต USB หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความบันเทิงระหว่างเดินทาง ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทช่วยเพิ่มความสะดวก ขณะที่ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการบูรณาการเทคโนโลยีอัจฉริยะช่วยให้ Yaris ATIV สามารถแข่งขันในตลาดรถยนต์ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่รักการขับขี่ Yaris ATIV มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ตอบสนองได้ดีและน่าตื่นเต้น การบังคับเลี้ยวที่แม่นยำและระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งมาอย่างดีทำให้การขับขี่ผ่านถนนในเมืองและทางหลวงเป็นเรื่องสนุก โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาช่วยเพิ่มความคล่องตัวโดยรวม ในขณะที่ระบบฉนวนเสียงที่ได้รับการปรับปรุงช่วยลดเสียงรบกวนจากถนนเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในสภาพแวดล้อมในเมืองหรือเดินทางไกล Yaris ATIV ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและเพลิดเพลิน Toyota Yaris ATIV ปี 2025 เป็นวิวัฒนาการของรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความน่าเชื่อถือของ Toyota เข้ากับดีไซน์ร่วมสมัยและคุณสมบัติที่ล้ำสมัย ยานยนต์รุ่นนี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการความประหยัด ประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในแพ็กเกจเดียว ด้วยดีไซน์ที่ดึงดูดใจเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดและความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม Yaris ATIV ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในกลุ่มรถยนต์นี้ ขอบคุณที่รับชม AutoXperience จุดหมายปลายทางสุดยอดสำหรับบทวิจารณ์รถยนต์และข้อมูลเชิงลึก หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามแนวโน้มยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดการแจ้งเตือน แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ Toyota Yaris ATIV ปี 2025 และต้องการให้เราทำรีวิวรถคันไหนในครั้งต่อไป คอยติดตามเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยและสำรวจโลกแห่งยานยนต์ไปด้วยกัน